จะมาเปิดกล่องสุ่มเบบี้ทีกัน Secret มีช้าง มีงู มีหมีแพนด้า มีกระต่ายน้อย มีแกะ แล้วก็มีเอ่อยีราฟ แล้วก็ secret นะคะ มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร ไปดูกันเลย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว แกะแล้วเจอกันแล้ว อยากได้ secret แกะกันเลย ตื่นเต้นมากทุกคน อุ๊ย เห็นตัวแล้ว <laughs> เอาไว้ได้ตัวอะไรอ่ะ เย้ ได้อะไรอ่ะ ว้าย ตัวอะไร เอากล่องมาดูก่อน Secret <laughs> ได้ secret นะ โอ้อยากได้ secret มานานแล้ว ไอ้ตาร้องไห้ไม่ได้ตากิ้งด้วย เสียใจ